สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นุชไงนะคะ พาพี่น้องมาถอนหญ้าในนาข้าวค่ะ แต่ก่อนจะไปถอนหญ้าเนี่ยพี่น้อง อย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะพี่น้อง เราเป็นผู้หญิงเนาะ อันนี้เจ๊นุชก็เป็นห่วงนะคะเด้อ หน้าตากับเฮาก็ต้องรักษาจักหน่อยแน่ค่ะ เนาะ อย่าลืมทาครีมกันแดดก่อนลงท่งไฮ่ท่งนาเด้อจ้าเด้อ การทำงานกลางแจ้งนี่ พี่น้อง ถ้าเราเป็นฝ้าแล้วนี่มันออกยากเด้พี่น้อง ที่สำคัญคือตัวนี้แหละค่ะ อันเจ๊นุชน่ะไปไฮ่ไปนาน่ะ ทาครีมกันแดดก่อนเด้อจ้ะ เด้อจ้าเด้อ อันแนวผู้ชายเพิ่นผัดบ่ค่อยทาครีมกันแดดก็บ่ค่อยเป็นหยังเนาะ แต่ว่าผู้หญิงเฮานี่ต้องทาแหมค่ะ ทาครีมกันแดด ปกป้องใบหน้าจักหน่อยค่ะ เป็นห่วงเนาะ ชาวนา ชาวสวนค่ะ อย่าลืมเด้อ ทาครีมกันแดดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อายุเยอะแล้วเนี่ย ถ้าเป็นฝ้าแล้วเอาออกยากเด้อพี่น้องเด้อ จ้า นี่อีกครั้งนะคะ สำหรับ FC ที่มากดติดตามเจ๊นุชนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปถอนหญ้ากัน ดูเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะลงไปถอนหญ้าในนาข้าวแล้วค่ะ แต่วันนี้เจ๊นุชลืมเอาถุงมือมานะคะพี่น้องเด้อ ถุงเท้าก็ไม่ได้เอามา ลืมค่ะ ทาแต่ครีมกันแดดนี่แหละค่ะ กลัวหน้าดำ <laughs> แต่ที่จริงเนี่ย เฮาก็บ่แม่นว่า อัน ย้านบ่งามบ่สวยบ่หล่ออิหยังน่ะเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องปกป้องผิวเราตัวเองจักหน่อยหนึ่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะ หน้าดำมันก็ เฮาก็ มันก็ยากอยู่เด้เนาะ <laughs> เป็นผู้หญิงเฮาน่ะเนาะ มาดูเด้อค่ะ เจ๊นุชจะลงไปถอนหญ้าแล้วเด้อค่ะเด้อ เห็นไหมคะ กล้องเห็นไหม พี่น้อง เจ๊นุชลืมเอาถุงมือมาจ้ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่น้องว่าหญ้าอันนี้มันหญ้าหยังจ้ะ คือหลายแท้พี่น้อง มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เจ๊นุชจะถอนให้ดูนะคะ ดูนะคะ พี่น้องว่าหญ้าอะไรคะเนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ย หญ้าอะไรเนาะ มันขึ้นนำหมู่ข้าวนี่ค่ะ ถ่ายยังไงเนาะให้พี่น้องเห็นนี่ ถือกล้องอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้จะถ่ายยังไงเด้อ คนเดียวค่ะพี่น้อง ดูเด้อ เนี่ย พี่น้องว่าหญ้าอะไรเนาะ นี่คือหลายแท้ค่ะ หญ้าอหย่างเนาะค่ะนี่ ขึ้นเต็มเขาอยู่ค่ะนี่ หญ้าอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย ถ่ายยังไงให้พี่น้องเห็นเนาะ บาดนี้ หึ น้ำสิเข้ากล้องแล้วเนาะ บาดนี้พี่น้อง มือเดียวค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันหญ้าอิหยังนี่ ผักปอดบ่พี่น้อง เนี่ย เต็มข้าวเลยค่ะ ถุงเท้าก็ลืม ถุงมือก็ลืมพี่น้องเอ้ย ไม่ลืมแต่ครีมกันแดดนั่นแหละค่ะพี่น้อง ใบหน้านี่ไม่รักษาไม่ได้เด้อ ถ้ามันเป็นฝ้าแล้วก็กู้ยากเด้อพี่น้องเด้อ ในเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่จ้ะ แต่ว่าไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองจักหน่อยนะแม่ค่ะพี่น้องเนาะ เราไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปานใดนะพี่น้อง เราก็ต้องดูแล เราอายุเยอะแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ย ผักอีหยังสารพัดนึกบาดนี้ หญ้าเขียวๆ เนี่ย มองเบิ่งแต่ไกลแล้วก็นึกว่าแต่ข้าวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แล้วก็มีแต่ข้าวพี่น้อง เจ๊นุชสิหลกใกล้ๆ คันนานี่ล่ะจ้า มีงูมีหยังก็ฟ้าวแล่นขึ้นละบาดนี้ ทางมานานี่แหม เนี่ยคือหลายแท้พี่น้อง ของพี่น้องเป็นจังซี่อยู่บ่ พี่น้องเบิ่งดู เป็นเครือแบบ อื้อหือ เยอะมาก ว่าแต่ข้าวเตี้ยเนาะ ลงมาก็ท่วมหัวเลยพี่น้อง เราเป็นชาวนาเราก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองนะพี่น้องเด้อ โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ค่ะ เรื่องใบหน้านี่สำคัญนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะคะ ทาครีมกันแดดด้วย หญ้าหลายค่ะพี่น้อง หญ้าหลาย เจ๊นุชสิหลกอยู่ใกล้ๆ รถนี่ละ ลืมเอาถุงมือมาเนาะ โอ้ย ครีมกันแดดพอบ่ลืมบัดนี้พี่น้อง โอ้ยเนาะ ยุคใหม่ อย่าลืมดูแลตัวเองเด้อค่ะเด้อ เป็นห่วงค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงเราเนาะค่ะเนาะ ผู้ชายน่ะบ่ปานใดดอก เดี๋ยวเบิ่งกล้อง กล้องอยู่ดีอยู่บ่พี่น้อง กล้องอยู่ดีอยู่เนาะ อ่ะ ถอนต่อจ้า อันแนวส่อง ส่องอยู่ข้างล่างมันบ่เห็นเด้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นอยู่บ่ ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อ แต่ว่าหากอยากให้พี่น้องเห็นเนาะ ถอนหญ้าจ้า อีกหน่อยก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วจ้า เบิ่งหลกหญ้าให้จักหน่อยแหน่ หญ้าผักปอดผักอันนี้เนี่ยมันคือมาอยู่แต่นี่เนาะ มันคือจุ่มอยู่เนี่ยแหมพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เอาแต่หม่องนี้ออกแล้ว ไคแน่ ให้มันหายใจได้ในข้าวก็ได้ เนี่ย ผักปอด ผักอันนี้หลายหลาย นาพี่น้องเป็นบ่จ้ะนี่ นาพี่น้องเป็นอย่างนี้ไหมคะ ผักปอดผักอันนี้นะมีอยู่บ่ มือข้างเดียวค่ะ ข้างหนึ่งก็ส่องกล้องให้พี่น้องเบิ่งจ้า เป็นกำลังใจให้เจ๊นุชด้วยนะคะ ชาวนา เฮ็ดยากปานนี้ก็ราคาดีก็ไคแน่เนาะพี่น้อง ราคาข้าวก็ได้เนาะ บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เด้อ หลกอีหลีเด้อพี่น้องเนี่ย แต่หายากถือกล้องซื่อๆ เด้อจ้ะ เนี่ย ยากถือกล้องซื่อๆ เจ๊นุชถอนหญ้าเก่งคือหยังนี่พี่น้อง ยากกล้องซื่อๆ ปกติก็หยอมๆ ไวอยู่พี่น้อง หยุมๆ เอา จ้างเขามาหลกก็สิบ่คุ้มพี่น้อง เนาะ เขาบ่เป็นราคาจ้ะ หลกเอา แนวมันข้าวกินเด้อจ้ะนี่นะ ข้าวกินนะคะ ถอนหญ้าผู้เดียวก็คักอยู่เด้ มีเอฟซีนั่งเฝ้านั่งดูเป็นกำลังใจให้เจ๊นุชเนาะ สรุปแล้วไม่ได้ถอนหญ้าคนเดียวใช่ไหมพี่น้อง สรุปแล้วมีเอฟซีนั่งเฝ้าค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ๊นุชด้วยนะคะ เบิ่งหลก หลกเฉพาะจุ่มๆ นี่ล่ะ มันหลายจ้ะ หม่องนี้มันหลาย เลาะๆ คันแทนานี่หญ้าคือหลายแท้ เบิ่งหลกให้มันแล้วซะ มันสิปนข้าวเฮาเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นหญ้าผักปอดนำกันนี่ เอิ้นผักปอดคือกันบ่คะนี่ หรือเขาเอิ้นผักกาดนาบ่พี่น้อง จั่งใด เบิ่งหนูค่ะ นี่เขาเรียกผักอะไร ผักปอดนาบ่พี่น้อง กินได้อยู่บ่หึ เห็นเขาลงยูทูบนะเนาะ ผักปอดนา เฮ้ย ผักอะไรนะ ผักกาดนากับผักปอดนานี่คือกันอยู่บ่พี่น้อง กำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจให้หน่อย เบิ่งกล้องก่อน อยู่ดีอยู่บ่พี่น้อง โอ้ เช็ดกล้องจักหน่อยจ้ะ จ้า ไป หลกต่อ ถอนต่อ ใกล้สิแล้วแล้ว เอาหม่องนี่ให้มันแล้ว มันหลายพี่น้อง หญ้าหม่องนี่นะ หลกออกซะ หญ้าหม่องนี่มันหลาย หลก หลกพี่น้อง ใจช่วยด้วย จะเสร็จแล้ว ถอนมือข้างเดียวจ้ะ ข้างหนึ่งก็ส่องกล้องให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งกล้องอยู่อันทางเทิงผัดมันสิบ่ได้พี่น้อง มันหัวสิขิดทวนลงไฮ่นาเด้เนี่ยกล้องอะเนาะ โทรศัพท์ก็ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกๆ ท่านที่มาเป็นกำลังแรงใจให้เจ๊นุชเด้อ เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจ๊นุชไงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง มือใหม่ค่ะ ยูทูบเบอร์มือใหม่ค่ะ เพิ่งทำคลิปนะคะ จะทำออกมาดีไหม ติชมด้วยนะคะเด้อ คอมเมนต์มาพูดคุยเจ๊นุชบ้างเด้อค่ะเด้อ ถอนหญ้าก็ไม่ได้ใส่ถุงมือ ลืมค่ะพี่น้อง เอาออกมาแล้วค่ะ อันวางไว้อยู่ในเตียงหั่นนะ ลืมสนาบันมากอะไร ผู้ใดเป็นคือเจ๊นุชบ่ เฮ็ดอิหยังก็หลงหลงลืมลืมๆ เนาะ นะคะ อายุมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ โอ้ย หลายแนวเฮ็ดเนาะพี่น้อง ตรงนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไคแน่เนาะ หลกออกให้แล้วก็ได้ ไคแน่บ่หลกอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถุงมือพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หญ้าอันนี้นะ งามคักแท้เนาะ หญ้าอีหยังนี่พี่น้อง ป๊าด นึกว่าต้นข้าว ก็กกใหญ่แท้บัดนี้พี่น้อง เบิ่งเด้อ เออ ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง ต้นอันนี้นะ มันหลายเลยนะ ไฮ่นานี่พี่น้อง เวลามันเป็นดอกเป็นเหลืองๆ ไหม อันของพี่น้องละหลายคือนี่อยู่บ่ฮึ เบิ่งต้น อันเบิ่งลงมาแล้วนึกว่ามันต้นข้าว มันต้นหญ้าตัวนี้พี่น้อง เบิ่งจ้ะ ต้นอีหยังนี่คือใหญ่คักแท้ มาเอาจุ่มนี่จักหน่อย มาเอาจุ่มนี้จักหน่อย มันเป็นเครือลามไปเต็มไฮ่นาพุ้นเด้ คันมันไปนี่เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่หลกปีหน้าหลายแท้เด้นี่ เบิ่งกล้องอยู่ดีบ่พี่น้อง โอ้ย ขี้โคลนเต็มเลยพี่น้อง อดสาเบิ่งไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ถ่ายคลิปนี่นะยากจ้ะ คลิปนี้ไม่รู้ยังไงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เขาถ่ายจังใดหึ ถ่ายคือไอ้เจ๊นุชบ่หึ เขาถ่ายแบบนี้ไหม ถ่ายคนเดียวนะ ถ่ายคลิปนะ คลิปหลกหญ้านี่คือยากแท้พี่น้อง เนี่ย แต่บ่ได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเด้อ ถอนอีหลีเด้อพี่น้อง ปกตินะมาถอนกับพ่อใหญ่แตนนะ เบิดมื้อเบิดมื้อพุ้นเด้จ้ะ หญ้าผักปอดนี่เฮาปล่อยไว้นี่มันหลายคักแท้เด้ปีหน้านะพี่น้อง นาหว่านจ้า มันจะพุ้นนะ เจ๊นุชถิ่มขึ้นไป เต็มหนทางพุ้นนะพี่น้อง นะคะพี่น้อง มาถอนหญ้าค่ะ ถอนหญ้านะคะ พูดเรื่องด้วยครีมกันแดดค่ะ จักสิเว้าอีหยังเนาะ เราก็ต้องคุยเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนี่แหละค่ะ พี่น้อง เบิ่งค่ะ FC ถอนหญ้าต่อไป ยากจักหน่อยค่ะ มือข้างเดียว อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะ ชาวนานี่ก็ได้ แต่อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ทำงานกลางแจ้งเนี่ยไม่ได้เด้ เราเป็นผู้หญิงอะเนาะ เราต้องรักสวยรักงามนิดนึง โอ้ย ลืมถุงมือพี่น้องเอ้ย ลืมถุงมือที่บ้าน ถุงตีนก็บ่ได้ใส่บาดนี้ โอ้ บอกแต่เรื่องครีมกันแดดเนาะพี่น้องเนาะ มือผัดไม่ดูแล ว่าสะเด้ ไม่ใช่ ลืมค่ะ ลืมไว้ที่เตียงอยู่หน้าบ้านนะพี่น้อง ก่อนจะออกจากบ้านมาได้ก็จักมันยังต้องมายังได้เนาะพี่น้อง แต่ละมื้อเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะพี่น้องเอ้ย ถอนง่ายอยู่ค่ะ